โอ้ยยาน้ำมีขวดเดียว จริงบอกเลย
เดี๋ยวผมรอให้พี่โก้บอกดีกว่าเดี๋ยวผมปีนไอ้ตรงนั้นรอละ นอนข้างหลังดีกว่า เนี่ยสักแป๊บกูน็อกไอ้เหี้ยเรียบร้อยกูตาย
<laughs> เออนั่นน่ะดิ อยู่คนเดียว
มา ถ้ามีคนข้ามยังไงก็ไม่รอดถ้าปล่อยมาสะพานอะ
จริง
รอดยากบอกเลย
อยู่นี่ว่าเขาจะข้ามเลยหรือว่าเขาจะจอดมาเอารถอะถ้าจอดเอารถก็โดนพี่กับก๊อตอะ
นั่นแหละ ผมว่าเขาเอารถป่ะพี่เขาไม่ได้ไปคันเดียวอะไม่งั้นรถข้างในจะมีเยอะหรือเปล่าไม่รู้อะดิพี่โก้เห็นอะ
เออถ้าอยู่ครบสี่ก็คือจบเลยนะรถอะ
ใครปืนลั่นนี่คือจบบอกเลย
ไม่พี่ถือ VS อยู่ไม่ลั่นหรอก
สลับปืนแล้วอะไม่รู้อะ
คนพลซุ่มเงียบครับเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่บนเขานี้
ออกมา
เขาขวามัน มาเช็คมันมาเช็ค
Watch out!
นอนอยู่ผมนอนอยู่เฮ้ยมันไป
เอสรอบคอบนะ
เฮ้ยขับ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 
หามึงมันไปหามึงแล้ว
ปักกี้
มันเช็คมันเช็คมันเช็คมันขึ้นเขา
ตัวเดียวนะกูปล่อยนะ
ปล่อยไปก่อนก็ได้ตัวเดียวอะ
ขับไปละขับไปละ
เฮ้ยเพื่อนมาแล้วโอ้โหเหี้ยรถเลย
มันจะจอดนะไปมันจอด
จอดแล้วจอดแล้ว
โอ้โหเอาเอ้ยไอ้ก๊อตเองไม่น่ารีบยิงเว้ย มันขับไปเลย
ผมว่าจะกาดมัน
จริงๆก๊อตไม่น่ารีบยิงเพราะว่าด้านหน้ามันยังไงก็ตกไปแล้วอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ผมกะปล่อยมันด้วยซ้ำ
มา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  เออจริงๆมันจะจอดช่วยเพื่อนเว้ยก๊อตไปยิงมันก็เลยไม่จอด
เมื่อกี้ผมน่าจะไม่รีบยิงจริง
ไอ้ที่นี่แม่งคาลงน้ำอีกนะโคตรกวนตีน
คนจัด ไปพี่พร้อมตายอยู่แล้วเดี๋ยวข้ามวงให้
ดูปืนผมไปแค่พร้อมยิงแล้วตอนนี้เราพร้อมบวกตักตี้แล้วล่ะตอนเนี้ย
เออ
ไม่เอาอะไรละ ขอแต่เมื่อกี้ผมกาดมาเกือบร่วงอยู่นะที่แม่งไม่ร่วง
กระสุนมี16 นัด
ใช่เหรอ
ใช่พี่
แต่จริงๆเองปล่อยก็ได้นะเว้ย
บ้านฉลามมีนะพี่
ซ้ายนะพี่ต้องตีฉลามป่ะพี่ก็ เอาของพี่
เออตีก็ได้มันอยู่เอ้ยมันเล่นกักเอ้ยมันเล่นกักกันแน่เลยแต่ว่าเราฟาร์มก่อนไหมอะ
เออผมฟาร์มของฟาร์ม
ของเรามันเกลือแบบ
เนี่ยตรงนี้มันน่าจะฟาร์มไปหมดแล้วมั้งพี่
ใช่เหรอเดี๋ยวพี่ค้นให้
ผมมีสกา
ไม่รู้เห็นมันมาทางเนี้ย
คืออย่างน้อยมีอะไรให้พี่แบบว่าพอได้ไฟชุดสองอ่ะ
เนี่ยมี M7
คือชุดเดียวไปเลยอ่ะ
มันไปแล้วใช่ไหมพี่
มี M7 แต่ไม่มีลูก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่มันเนาะ ผมว่ายน้ำ
ไปแล้วข้ามสะพานโน้นละ
หรือว่าเราข้ามไปดักอีกฝั่งนึงอะ <laughs>
I got supplies.
เอาสุดเกิน ผมมีอันนี้เหลือคูณแปด
มันไม่ฟาร์มว่ะ
ขอเลดดอทหน่อยดิ
ก็แต่ว่าก็
ไม่ฟาร์มพี่
เก็บไว้ก่อนก็ได้
ไม่มีของเหมือนกัน
ใช่ไม่มีอะไรเลยแต่ผมวิ่งในบ้านโล่งจัด ก็โล่งเกิน
โอ้ยฟาร์มไปแล้วแถวนี้
โอ้ไม่มีอะไรเลยเอ็กลงเอ็ก
ไอมีสกาแรกโผล่กูได้นะ
เพื่อน กูยังไม่มี
เอาดิ
AK เลยเพื่อนไอ้เหี้ย
ถือ UMP กับไอเนี่ย
อยู่พี่อยู่
VS
วีเอสอะพี่โกอะมึงคิดว่าไงอะ
M4 มีท้ายป่ะเค
เฮียโคตรจนอะ
เข้าบ้านในนี่ก่อนดีกว่าเข้าบ้านเศรษฐีดีกว่า
เอาคูณสี่ป่ะ มีใครเอาคูณสี่ป่ะ
จนไปไหน
ฟาร์มหมดก็ไม่เอานะ
เปิดฟาร์มมาแล้วพี่
เอ้ยวงเราอยู่อ่ะ โอ้โหมันฟาร์มไปแล้วกลับเลย ไปชาร์จบ้านฉลามกัน
แต่ไม่จะลาไปแล้วพี่
น่าจะอยู่ตัวเดียว
ผมไม่มีรถมารับผมด้วย
แป๊บนึงเดี๋ยวไปรับเคก่อน
เอ้าใช่เหรอ
เดี๋ยวเก่งมารับ
เคมีท้าย
อ๋อว่าย
ผมไป
ป่ะ
น้ำมาเหรอ
เก็บศพมันเนี่ย
มีท้ายป่ะ M4 อ่ะ
ไปเดี๋ยวเฮ้ยมันไปรวมบ้านฉลามแล้ว
ของมันต้องรู้ว่า
เพื่อนมีคนเข้าไปเติมแล้วพี่อีกคันหนึ่ง
หรือบวกวะตอบปะ
เค
เข้าไป
พี่ว่ามัน
M4 มี
เติม
บวกว่ะ
ท้ายป่ะ
มันจอดรถงี้มัน
แต่
มี
น่า
มันมี
หมดเลย
จะบวกว่ะ
รถสาม
ของแต่ง
ก๊อต
คันพี่
ครบเลย
มันมีจิ๊บเปิดหัวคันหนึ่งจิ๊
มีกระสุนแบ่งป่ะ
เฮ้ยมันบวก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 
บมีหัว มันบวกกันพี่
กระสุนมีกระสุนมี
เอาคูณสี่ป่ะ
มันฉลาบบวกกัน
พี่รอมันนิ่งอยู่
เอาหกอะ
ตัวเราแจมเลยเดี๋ยวผมมองหาเศษเสี้ยวของก่อน
เออ เฮ้ยมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนเห็นปะ
เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้วะ
เฮ้ยเมมเจ็ด
ขึ้นละ
มันอยู่ตรงไหนพี่
ตรงนี้เอ็งมายิงมันหน่อยดิมันชุบเพื่อนอยู่เนี่ย
ได้ <laughs> ปืน
หนึ่งปืนดิ
โอ้ติดบั๊กว่ะ
ไหน
ร่วง
ทีมแรงแล้วบังโก้
ทิมเลยทิมเลย
สวยไป
ไอ้โกดังปะเค
ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยมันไกลว่ะ
ไปด้วยพี่ไปด้วย
ไปเลยพี่ทีมสี่เลย
ใช่ทิมสี่เลย
มันสโมก มันอยู่นอกโกดังตัวหนึ่งผมเห็นละ
หน้านอกโกดังอ่ะนอกโกดังตรงหลังรถอ่ะที่กูยิงน็อกอ่ะ เดี๋ยวทิมตรงๆเลยนะยิงจากข้างนอกให้หน่อยยิงจากข้างนอก เค สวย
อยู่ไหนอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนบ้าน
พี่ผู้หญิงอยู่ในบ้านชั้นสอง
ในโกดังเจ็บในโกดังเจ็บในนี้เจ็บ แต่ไอชุดอะไรวะชุดหมู
แป๊บนึงเฮ้ยพี่ปาระเบิดเข้าควันก๊อตอย่าวิ่งไปทางควัน
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
น็อก
สวยสวย
ไปข้างล่างเดินตามหน่อย
ตรงกูพี่ น็อก
ระเบิดข้างบนจะมีอยู่นะ
หมด
ตายหมด
สวยสวย
พี่รวยเรารวยแล้ว
ตัวแล้วอู้หู โคตรเด็กเชียร์ของเรา
อย่านะ
อย่าไม่มีอะไรละไอ้เหี้ยตอนนี้ขอเด็กเที่ยก่อน <laughs> อย่า โป้ไอ้สัตว์ได้จับแล้ว
เนี่ยปืนอย่างน่ารักเลยตอนเคาะ
แป๊บเดียว
เนี่ยไอ้พวกนั้น
ปืนผมกับพี่โก้ไอ้
แปะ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 
ปืนผมโคตรกะโหลกอะยิงไม่ตายอะ
โชคดีนะเก่งเปิดน็อกให้
จริงพระหนุ่มทุกคนมรณะเลย ลูปอะ
ใครเอากระสุน M4 เปล่า
ผมเยอะละ300
เฮ้ยทำไมของมันฟูจังวะไอ้พวกนี้
น่าจะหมายตาปะ
เก็บปลายปืน
ฟูนะ ไม่ต้องเล่น ของรถนี่พร้อมเลย
เฮ้ยใคร มีเศษโอเคมีเศษเสี้ยวปลายปืนเหลือสักอันปะวะ
แก๊งเนี้ย
มีเก็บแสงเอาปะ
เอาเพื่อน
แต่พี่เห็นมันบวกกับใครอยู่ไม่รู้นะ
มีคูณ6หาแรกคูณ 3 ครับ
เพราะเพื่อนมันล้ม ไม่มี ใครมีแม็กดำเหลือปะครับ
เก็บรถพี่ก่อน มีครับพี่
ไม่มีนะครับพี่
มีครับ
แบบว่าเหลือแบบเหลือนะไม่เอาปืนลองนะ
เนี่ยพี่ปืนลองผมไม่มีกระสุนเอาไป
อ๋อมา
มีแม็กเทปละ
ไปเช็ควงต่อ
ไปดูวงให้หน่อยพี่ฟาร์มของ
ได้พี่ไปดูบ้านนะ
เนี่ยเราได้รถคนละคันเลย
อืม
หาเปิดน็อกทำกันพี่
เติมน้ำมันรถกัน
พี่บ้านหน้าผมว่าง
ไปก่อนไปก่อน
ทีมฮะ
มีได้มาเหลือด้วยข้างบน
เดี๋ยวพี่มาดูบ้านนี้นะเก่ง
ครับพี่ โอเคพี่
เสด็จเหลือปะ
อะมีเหรอโอ้โห เอาดีกว่าเดี๋ยวกลับไปเอาของก่อน
มองไม่ค่อยเห็นรถเลยพี่ไม่รู้มีป่ะนะ
เออเดี๋ยวพี่กลับมาเอาของก่อน
ได้
ไปต่อได้นะเก่งเอ้ยดูต่อได้นะแต่อย่าเพิ่งไปไกล
ใช่
มาฟักไม่เห็นนะ
พี่กลับมาเอาของ
เดี๋ยวรอถ้าวงบีบไปมาร์คฟ้าเดี๋ยวเอาเลยพี่
ริมน้ำก็ไม่เห็นหรอก
ใช่ริมน้ำก็เล่นได้
เฮียมีคนอยู่นี่วะ
ตรงไหนตรงพี่เหรอ
เออ
ไปดี
ตัวเดียวตัวเดียว
ไปช่วย
มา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 พี่ยื้อรออยู่
รอแป๊บพี่
ไปเลย
เออ
เฮ้ยก๊อต
ไปเพื่อนไป
อยู่ตรงไหนพี่ก็
เนี่ยอยู่บ้านพี่เลย
หลังเดียวกับพี่เลยเหรอ
ใช่
โอเค
มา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 
ชั้นหนึ่ง
ตัวเดียวตัวเดียว
พี่นำเลย
สวย
ไป
มันนิ่งอยู่เว้ยแล้วเสียงมันหลุด
ลงเปลี่ยน
แสดงว่ามันอาจจะเป็นคนที่เหลือรอดอยู่พี่มันนิ่งอยู่ตั้งนาน
เออที่บอกไงว่ามันมีมันบวกกันอยู่ตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ที่มันบวกกัน
ลงเปลี่ยนไปนู่นพี่วง
ลงบนเลยว่ะสโค
ไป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 
บนเลย
เรามูฟจากขวาไหม หรือจะมูฟจากไหน
ได้นะ
ได้ได้
เข้าขวาได้บ้านจู่ปะ
เคยไปด้วยเพื่อนน้ำมันรถจะหมด
เข้าขวาได้ขวาน้อยขวาน้อย
ใช่พี่
จริงๆเราขึ้นไปเข้าบนได้เลยนะ
กูก็น้อย
กูเติมกูมีถังหนึ่ง
ใช่ใช่ไปแถวมาฟ้าพี่อะไปแถวแถวนั้นเลยอะผมว่าโล่ง
เออเอ็งไปก่อนเดี๋ยวพี่แวะมาเก็บ SLR ก่อนอยู่ชั้นสองบ้าเก่งหรือว่าอยู่ไหน
เติมละเพื่อน
ใช่พี่ชั้นสอง
ชั้นสอง
โอเคโอเค ไม่ผมไม่อยากบวก1-1ไงมันมีโอกาสผมแพ้ เลยจุกจุกหนีอย่างเดียว
มีโอกาสไม่ได้เล่นเดียว
เออไม่คือไม่ได้กลัวนะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยดีกว่า
ใช่มันเสียไปมันไม่คุ้ม
ใช่ใช่
บ้านซ้าย airdrop อ่ะบ้านใหม่บ้านมีคน move ข้างหน้าไป
เฮ้ยไม่รถมูฟขวามือเห็นปะ
เออ move ไปขวาสองคัน
เรารอยิงตูดมันก็ได้เราออกขวากว่านี้เลย
อืมเสียงเขาหลุดไงตอนแรกผมก็เอ๊ะ
มีรถอีกนะข้างหน้า
โอ้ยรถว่ะไอ้เหี้ยแล้วออกขวาอีก
คิดว่า หลอนๆแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยดีกว่า
รถอะไรวะ เหมือนมันรถจอดทิ้งว่ะวะ
ไม่เห็นคนอะ
รถจอดทิ้งเหรอวะ
เหมือนมันบวกกันไปแล้วปะ
มันรถจอดทิ้ง
เนี่ยเดี๋ยว
น่าบวกกันไปแล้ว
หรอวะเพื่อน
ตามมาหน่อยเพื่อน บ้าน บ้านบ้านหน้ากูน่าจะว่าง บ้านใต้เขาบ้านขอบวงอะ
อืม
ทิมก่อนได้นะเดี๋ยวไปดูต่อ
ปันอ๋อ โอเค
คนมันไปบ้านระเบียงหมดแล้ว
เห็นละ
ค่อยๆเข้า
มันมาบ้านเนี่ย
เดี๋ยวพอพี่พร้อมเดี๋ยวพี่พาเข้าวง
มันเข้าบ้านนั้นเพื่อน
เก็บของนานไปหน่อย
บ้านมาฟ้าว่านโอเค
เอ้ยขึ้นเขาเช็คเขากูหน่อยดิเพื่อนมาเอารถไอ้นี่ไปเลย
น่าจะเล่นบ้านปะน่าจะปล่อยเขา
เออดูเช็คไว้ก่อนเผื่อมันกักเราก็ได้คิวฟรีอ่ะ
น่าจะเล่นบ้านเพื่อนกูเห็นรถจอดบ้าน
บ้านสับบ้านแอลมีปะเช็คยัง
พยายามดูอยู่พี่แป๊บ
อย่างเฮ้
อืมอืมอืม
เงียบนะดูเงียบ
ขยับรถเมื่อกี้เองออกไปแล้ว
เฮ้ยแอลเงียบว่ะแอลเงียบเข้าบ้างมีก็เอาเลย
เข้าดิเข้าดิ
พี่โก้ไปด้วยได้ป่ะโอ้ยไม่ต้องแล้วพี่เชื่อใครยิงรถกูอย่างนี้มาวะ
มามามา
ยางแม่ง แอลไม่มีนะ
เหมือนจะเงียบจริงๆอ่ะ อืมไม่มีไม่มีเข้ามาเลย ไอ้นี่ยิงไอ้บ้านเนี้ย
โอ้โห
เขาเรียกบ้านอะไรวะลืมละ บ้านเคลจีอ่ะ
บ้านจู
เออบ้านจู่อ่ะ บ้านบอยมีนะ ยางศักดิ์สิทธิ์ปะเนี่ยโหล แต่ว่าไม่เห็นคนนะเห็นแค่รถ
โอเคพี่จิ๊กซอว์ก็มีคนแล้วใช่ไหม
บ้าน
ไอ้เขา
Enemies ahead!
นี้มี
เดิมเราปะวะใช่ปะวะพี่
ไม่บ้านแดง
บ้าน
จิ๊กซอ
บ้านแดง
เออเห็นละ
ว์ตึกสูงมีเว้ยจิ๊กซอว์ตึกสูงสุดมี บ้านบอยอะไม่เห็นคน
เข่าก็มีเคเข่ามันตีกลับบ้านไปเพื่อนมันยิงบ้าน
เขาไหนเขาไหน
อืม
ไอ้เข่าที่เรามาพี่เข่าที่เรามาเลย
มาเขียวพี่มาเขียว
อ๋อโอเคโอเค เล่นไปเล่นไปคนละมุม
ดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมอาจจะไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์นะครับโฟกัสเกมก่อน ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับฝากกด Like กดแชร์ผมด้วยนะขอบคุณมากเลยครับ
ปล่อยเกมกูลั่น วงเราพี่
โรงเรียนไม่มีนะเว้ยเอ็งฟังพี่นะถ้า
วงเปลี่ยนนะบ้านบอย
วงอัพแล้วพี่
ไอ้เหี้ยโรงเรียนอยู่ขอบนี่หว่า
บ้านบอยอะ
บ้านบอยบ้านบอยมีปะ
เงียบๆนะเว้ยไม่เห็นคนโผล่
บ้านบอยอ่ะไม่เห็นเงียบมาก
เอาไงอะ ทีมเอายึดระเบียง
ลองปะ
ไป
ทีม
ไหมล่ะ
ทิมได้เดี๋ยวพี่โคมให้ไป
แทงมาทีมแทง
ไป
มา
รีบไปรีบไปแล้วทิม
มาทีมแทง
Watch out!
มาเร็ว
ไปด้วยไปด้วยไปคันเดียวหมดเลย
อย่ารีบนะอย่ารีบนะ เพื่อนสามคนคุยกันดี
เฮ้ยไปด้วยไปด้วย
<laughs>
พี่ล็อกบ้านระเบียงอะเอาแค่ระเบียงพอ
พี่คอมุมไหนอะ
ๆล็อกอยู่ล็อกอยู่
ผมระเบียง
โคมมุมนี้มุมสามเหลี่ยมเนี่ย
Watch out!
เงียบจัด
มีน่าจะมีนะรถมันแตกปากี้อ่ะ
ไม่พี่ยิงเอง
เช็คเช็ค
เมื่อกี้อ่ะ
เอาแค่ระเบียงก่อน
โอเค
มีศพวะ
ปล่อยโซนบนก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยบ้านนี้มันบวกกันนะมาเขียวอ่ะ
ใช่
กูรออยู่นะ
โอ้ยเครื่องกระตุก
ปล่อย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 โซนหนึ่งปล่อยโซน
ยังไม่เข้า
โอ้ยโอ้ยเครื่องกระตุกทำอะไรไม่ได้เลย
หนึ่ง โอ้ยกระตุก
โอ้ยอะไรเนี่ย
มันมูฟกันเยอะ
กระตุกเหมือนกัน เดินเคลียร์บ้านก่อนไหม
ไอ้โห
มีคนมาปักกี้บ้านเข้าบ้านแดงผัก
เออเข้าบ้านหลังเข้าบ้านหลัง
พี่เล่นบ้านนี้พี่เล่นบ้านนี้
ตรงนี้น็อกนะไอห้องน้ำน็อก
สวยเก่งตรงไหน
เอาอีก
น็อกไอหนึ่ง ซ้ำไม่ได้ว่ะ
mark ดิ mark mark mark
เพื่อน ซ้ำห้องน้ำให้ไม่ได้ว่ะ
เออ มันมีกี่ตัววะน่ะ
สองกูยิงน็อกไปหนึ่งมึงยิงน็อกไปหนึ่งอ่ะในห้องน้ำมีอีกตัวหนึ่งเพื่อน
บ้านหลังมีคนมานะ
เล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวพี่เล่นมุมนี้เอง
เดี๋ยวห้องน้ำแม่งชุบกันได้เลย เสียดายจัด
สวย
พอดี
มันโดนบ้านยิงไล่ บ้านแดงเห็นสองตัว
วงเรานะไอ้เหี้ยวงกลับบ้านแอล
โหวง
วงรอสปา
เฉย
ไม่ต้องไปก็ได้
ใช่แต่หมายถึงบ้านแอลยังติดได้อีกนะโคตรปั่น
ลำรับหลังละ โคตรปั่นเลยวงเนี่ยอย่างชอบวงเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ไปรับหน้าวงให้แป๊บนึง
โอ้โหไอ้ดับด้วย
ไม่เหมือนมันจะออกอะพี่บ้านหลังพี่อะ มันยิงใครไม่รู้
เก่งซ้ำไปแล้วใช่ป่ะเพื่อน
เออเหลือตัวหลังหิน
หลังเห็นวิ่ง หลังเห็นวิ่งละ น็อกน็อกเก่งหลังเห็นน็อกเดินอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ละ
ซ้ายออกนะซ้ายออก
จะดูซ้าย
ยังอยู่ยังอยู่ มันเหมือนยังอยู่ในวงอ่ะมันก็เลยแบบยังไม่ออก
มีใครมี smoke เหลือปะเคมี smoke เหลือปะ
มีเจ็ด
ตรงโรงเรียนมีคนอ่ะ
ให้สมองให้ปะ
แป๊บเดี๋ยว smoke ให้มา smoke เอง
น็อก
สวยพี่ตรงไหนอะพี่
ตรงไหนวะพี่
ตรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน
ดูเรื่อง
ห้องน้ำต้องออก
เฮ้ยโอ้โหได้เค
กูกดให้กูกดให้
ไม่เห็นวะ
ลงมาเลยเดี๋ยวกูดึงให้
ทีมวะ
รถมาทิ่ม
รถมา
น็อกตัวหนึ่งพี่ก็
โอ้โดนลาดอีกกู
ไม่เดี๋ยวผมไปเติมพี่โก้
มันตายมันตายมันโดนยิงน่าจะตาย
ตายมันตายมันตายมันโดนลาดไอ้ยพี่โดนลาดไปหนึ่ง
ใครยิงกูวะ ตรงไหนวะ
นี่ตรงนี้ยิงไอ้ยตรงนี้ยิงตรงนี้ยิง
พี่โก้บนนี้เจ็บมากเลยเฮีย
ห้องน้ำเหรอพี่
ยิงไม่ตาย ตายอะไรป่ะพี่
ตรงไหนตรงไหน
ตอนที่ผม mark นอนอยู่
ตรงพี่อะตายหมดเลย
ตรงนี้เนาะ
กัดดูให้หน่อยกูจะปีน
ตรงนั้นอะตัวหนึ่ง
อ๋อตรงนั้นยังไม่เห็นพี่ไม่ได้ยิงตรงนั้น
เออ มันนอนอยู่เก่งระวังนะตรงเนี้ยถ้ามึงขึ้นไปมึงอาจจะเห็นปะ
ไม่เห็น
นอนอยู่ขอบขอบตรงนั้นเลย
อ๋อเห็นแล้ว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 มีตัวเดียว
ใช่ตัวเดียว
บัก ซ้ายก็จะเข้า
รอดูห้องน้ำ มันสโมกละมันจะเข้า
อุ๊ย มันกำลังมานะวงมา
หลังหินครับ
สวย
ตายไอ้ตรงสโมกตาย
สวยตายเลยตายเลย มาเคลียร์บนก่อนได้ป่ะสองตัว
เคลียร์บนไหมพี่ผมชิดให้
เออมาเคลียร์เหมือนพี่อะมาเคลียร์บนเลย
มาเดมาเด มาเดมาเด
สามคนไหวปะ
มาช่วย
เดี๋ยว
มาชิด
กันเคลียร์เลย
ล็อกให้
กำแพงละ
เก่งมัน
เดี๋ยวล็อกให้พี่อยู่ไกลๆผมว่า
พี่ไฟไป
ดูหลังกำแพงมั้งพี่
ไว้ระวังขวา
เจอซ้ายไหม กำลังเห็นเพื่อนมาน็อกมาน็อกเคมาน็อก
แป๊บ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  เฮ้ยในนี้ในบ้านโอ้โหเซ็งว่ะแม่ง
Watch out!
เจ็บแล้วเจ็บแล้วอยู่ด้านในห้องในเลยห้องในเลย
โอ้ ตายพี่
สวยสวยหมด
มันโดนตรงไหนเองวะหิน
ไม่โดนตรงหินเพื่อนหินขอบวง
เฮ้ยตรงหินตรงหินนี้ตรงหินนี้ นี่เห็นนี้ไอเก่งช่วยเพื่อนได้เปล่าหินนี้เองมุมเองยิงได้เก่ง เห็นมาฟ้า
มันหลบมุมกูไปละน่าจะโผล่มุมขวา
ไม่เห็นเหรอพี่แป๊บนึงนะผมจะโดนบ้านยิงอ่ะเดี๋ยวผมเล่นเอาห้าวให้เลยแล้วกัน
อันนี้เองดันสองเลยก็ได้มาเร็วสองคน
มีระเบิดปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตายตาย
เก่งสวยสวยเข้าวงเข้าวง
ตาย
เฮ้ยฮัลโหลมีรถป้าพวกมึงอ่ะ
กำลังกลับไปเอารถ
มี
รีบเอารถนะตรงกูอยู่ในวง
กูเก็บน้ำมันให้
เก่งเล่นตรงนี้เก่งเล่นตรงนี้
ตรงพี่ตรงผมอยู่ในวงพี่
พี่ mark เออตรงนั้นแหละ แถวนั้นแหละพี่จำได้ว่ามันเล่นได้
มันจะเอารถออกเหมือนกัน
เฮ้ยเคเองต้องขับไปรับก๊อตนะก๊อตรีบวิ่งมา
เดี๋ยวพี่เก็บน้ำมันเดี๋ยว
ขับอ้อมซ้ายนะอ้อมซ้ายอ้อมซ้าย
เติมน้ำมันอยู่เพื่อนน้ำมันพอ
ให้เล่นแบบเก่งเลยใช่ปะ
ใช่ขับไปวงเก่งเลยร้านมาเก่งร้านมา เอาคิวเลยเก่งเดี๋ยวโดนยิง
โอเคโอเคแป๊บนึงพี่ผมจะโดนข้างบนยิงฮัลโหลล็อกข้าง
หยุดกูเห็นละ กูเห็นละ
เองโฟกัสด้านบนหน่อย
บนให้หน่อย
กูเห็นละกูเห็นละกูเห็นละ
โฟกัสด้านบนหน่อย
มันนอนอยู่ตรงนี้เลย
โฟกัสด้านบนให้เก่งเลย
Watch out!
มุมเดิมก่อนเก่งเอามุมเดิมก่อน
ล็อกข้างบนให้กูหน่อย
เอาให้อยู่
มันอยู่หลังไอ้มันอยู่ในควันอ่ะสเปรย์เข้าไปในควันในควัน
หลังเนินที่กู mark อะ
Watch out!
ตรงเนี้ยตัวหนึ่ง
อืม
สวยเก่งโอ้ตายก่อนวะ
เดี๋ยวกูระเบิดนะเคกูมีระเบิด
เก่งเองฟังพี่นะเว้ยเองขับรถไปเล่นตรงมาฟ้าตรงต้นไม้อ่ะเห็นปะ
ใช่ผมว่าจะไปใช่ผมว่าจะไปอ่ะพี่
นั่นแหละ
ไม่ถึงว่ะเพื่อน
เดี๋ยวผม
ไปแล้วให้เพื่อนเข้าทีหลัง
เฮ้ยโอ้โห
โหเต็มเลย
มันนอนอยู่ตรงหน้าบ้านเลยว่ะ
แต่ถ้าเองเข้าไประวังล้มแค่นั้นแหละที่เหลือก็เล่นได้ละ
เฮ้ยระเบิด
เจ็บไปหน่อยเพื่อนไม่ต้องห่วง เจ็บนิดเดียว
<laughs> เจ็บนิดเดียว แต่เข้าวงไปก่อนคนหนึ่งได้ save ให้เพื่อนด้วย เคกับก๊อตรอก่อนเคกับก๊อตอยู่ด้วยกันเอง
กูเอง
เดี๋ยว
ยิงฟรีไปก่อน
ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
กูล็อกซ้ายมึงล็อกหน้า
เคกับก๊อตเองเห็นตรงมาฟ้าที่บอก
เออ
ไปเข้าวงไป
ฮัลโหลมึงต้องไปจอดเนินต่ำกว่ากูอ่ะไม่รู้ไม่อยู่ในวงป่ะนะ
ตรงไหนบอกเพื่อนบอกเพื่อนเก่ง
ตรงเนี้ย
Marked a location.
ไม่เชื่อกูโดนยิงว่ะ
มาร์คบอกเพื่อน
กูทำ smoke นะเพื่อนกู smoke กูกำ
มองให้หน่อยให้หน่อยลูกหนึ่งได้ปะ
smoke
รอก่อนเก่งเองรอวงนี้ก่อนเองได้เล่นเลย
มันไม่ได้อยู่ในวงนะเว้ยตรงบักกี้ดีกว่าปะ
ตรง buggy ตรง buggy
โรมังกี้มันจะโดนระเบิดนะ จากบ้านแอล
หมอบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นได้เองโฟกัสบ้านก่อน บ้านจะออก
หลังหินตัวหนึ่งก่อน
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว สวย
ตายน็อก
เฮ้ยขับขึ้นมายิง สวย หันกลับไปโฟกัสบ้าน L บ้าน L
ป้าแนว
วิ่งมาเปล่าถ้าไม่วิ่งมาปล่อย
เหมือนมันขับรถออกมาป่ะพี่
เข้าวงก่อน ใช่มันขับรถออกมา
เหลือสองตัวนะ
น่าจะปั๊มยา
นั่นไหนนั่นไหนสองตัวบ้านไอห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำ
ตายตาย
เหลือห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เออ
ตายตายตาย
สวย
<clears throat>